ไกด์เพลงเสียงเอิ้นจากแม่ เสียงแม่ฮ้องเอิ้นหา ว่าให้มาเบิ่งแม่แน่ลูก ได้ยินแล้วจนว่าเจ็บจุกทุกข์ใจคักหลาย เป็นโรคร้ายมะเร็งต้องทำใจ บ่มีทางหายระยะสุดท้ายแล้ว รอปาฏิหาริย์ก็ไร้วี่แววดวงแก้ว ของลูกคนนี้ เสียงแม่ฮ้องคร่ำครวญ อยู่หวนหวนฟังแล้วใจหาย ลูกก็บ่ฮู้ว่าสิซอยจั่งใด อุกใจนำเด บ่มีเวลาคิดหาเรื่องหยังต้องคอยนั่งเฝ้าอยู่ใกล้ๆ เห็นแม่เจ็บปวด ลูกก็ปวดใจสิเฮ็ดจั่งใด น้อเฒ่าแม่ แม่นปวดใจแท้สงสารแม่ที่ฮ้องครวญหา แอบซับน้ำตา บ่ให้เฒ่าแม่เพิ่นฮู้ เป็นเวรเป็นกรรมอิหยังมากมายไม่รู้ แต่ลูกขอให้แม่สู้สู้ ลูกสิอยู่ข้างเจ้าอย่ายอมแพ้ เสียงแม่ฮ้องเอิ้นหา ว่าให้มาเบิ่งแม่ก่อนลูก ได้ยินแล้วลูกแฮงเป็นทุกข์ อุกใจอีหลี บ่มีผู้ใดซอยได้เด้อแม่สิมีกะแค่กำลังใจจากผู้ชายคนนี้ สู้ๆเด้อแม่ ลูกหลาคนนี้สิบ่ทิ่มหนีห่างเจ้าเด้อเฒ่าแม่ แม่นปวดใจแท้สงสารแม่ที่ฮ้องครวญหา แอบซับน้ำตา บ่ให้เฒ่าแม่เพิ่นฮู้ เป็นเวรเป็นกรรมอิหยังมากมายไม่รู้ แต่ลูกขอให้แม่สู้สู้ ลูกสิอยู่ข้างเจ้าอย่ายอมแพ้ เสียงแม่ฮ้องเอิ้นหา ว่าให้มาเบิ่งแม่ก่อนลูก ได้ยินแล้วลูกแกงเป็นทุกข์ อุกใจอีหลี บ่มีผู้ใดซอยได้เด้อแม่สิมีกะแค่กำลังใจจากลูกชายคนนี้ สู้ๆเด้อแม่ ลูกหลาคนนี้สิบ่ทิ่มหนีห่างเจ้า เด้อเฒ่าแม่